ผู้ว่าราชการจังหวัดตากสั่งดำเนินคดีชายหนุ่มหลบหนีเข้าเมืองหลายข้อหาตามพระราชบัญญัติฉุกเฉินพระราชบัญญัติโรคติดต่อหลังจากโพสต์ข้ามไปยังฝั่งประเทศเมียนมาค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่ในสื่อโซเชียลมีการแชร์ภาพชายไทยที่ใช้ชื่อในเพจหนึ่งเกียร์อาได้มีการแชร์ภาพตนเองลักลอบข้ามแม่น้ำเมยไปยังฝั่งประเทศเมียนมาทั้งทั้งที่ขณะนี้หลายหน่วยงานภาครัฐทุกจังหวัดที่มีแนวเขตติดต่อชายแดนประเทศเมียนมามีการเฝ้าระวังการหลบหนีเข้าเมืองจากแรงงานเมียนมาชาวจีนและชาวไทยที่ลักลอบไปทำงานในฝั่งประเทศเมียนมาเนื่องจากที่ผ่านมามีชาวไทยลักลอบข้ามกลับมาจากประเทศเมียนมาและนำเชื้อโควิด สิบเก้า มาแพร่ในประเทศไทยจนเริ่มขยายเป็นวงกว้าง จากการตรวจสอบในคลิปวิดีโอทราบว่า นายคนนี้กล่าวไว้ว่า ข้ามพรมแดนโดยช่องทางธรรมชาติเมื่อคืนหลังจากไปอัดรายการสถานีวิทยุมาหลังจากนั้นขับรถมอเตอร์ไซค์มาที่ด่านพรมแดนกำลังข้ามตอนนี้อยู่นอกเหนืออธิปไตยไทยเข้าสู่รัฐกะเหรี่ยงน้ำลึกมากในแคปชั่นยังเขียนไว้ว่าข้ามพรมแดนโดยใช้ช่องทางธรรมชาติปลอห่างจากสันปันน้ำไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรและไม่ใช่แหล่งชุมชนเป็นป่าครับมีทหารของรัฐเฝ้าอยู่สามคนรับรองไม่มีโควิดขณะที่นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากภายหลังทราบว่าพื้นที่จุดเกิดเหตุคาดว่าน่าจะอยู่ที่ชายแดนบ้านแม่สลิดตำบลแม่สองก่อนจะถึงตำบลแม่ตะวออำเภอท่าสองยางจังหวัดตากและได้สั่งการให้นายอำเภอเจ้าของพื้นที่เข้าแจ้งความดำเนินคดีบุคคลดังกล่าวเพราะเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติโรคติดต่อและการเข้าออกนอกราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต